บุตรสาว ‘เท่ง’ เผยปมครอบครัว เรียกได้ว่ายังคงเป็นประเด็นร้อนที่ทำให้หลายคนต้องจับตามองกันอยู่สำหรับกรณีดราม่าครอบครัวของนักแสดงตลกชื่อดัง ‘เท่ง เถิดเทิง หลังเจ้าตัวถูกภรรยามาลาออกมาแฉว่าแอบมีกิ๊กก่อนจะไม่มีภาพอยู่กับครอบครัวมานานหลายเดือนเพราะไม่ได้กลับบ้าน แถมยังมีข่าวว่าเจ้าตัวไม่ได้ส่งเงินเลี้ยงดูครอบครัวอีก ซึ่งทางคนใกล้ตัวก็ยืนยันว่าเรื่องเงินเลี้ยงดูนั้นไม่เป็นความจริง ‘เท่งยังคงส่งเงินเลี้ยงดูภรรยาและลูกๆอยู่ตลอด แต่ก็ทำให้โซเชียลเสียงแตกเมื่อหลายคนมองว่าฝ่ายภรรยาของ ‘เท่ง ไม่ควรเอาเรื่องคนในครอบครัวมาพูดแบบนี้ ล่าสุดน้องพลอยลูกสาวคนรองได้ออกมาเปิดใจถึงเรื่องนี้ผ่านทางรายการดังว่า เรื่องที่เกิดขึ้นก็ตามข่าวเลย คือคุณแม่จับได้ว่าคุณพ่อมีคนอื่นเมื่อช่วงเดือนกันยายนที่ผ่านมา ตอนนี้ก็ผ่านมาสามเดือนกว่าแล้ว แต่สภาพจิตใจของคุณแม่ก็ยังไม่ดีขึ้นเลย ทางตัวลูกๆก็ยังไม่ดีขึ้นเหมือนกัน น้องพลอยน้องสาวคนเล็กก็ยังเรียนอยู่ เขาเคยโทรมาร้องไห้ให้ฟัง เพราะโดนโซเชียลถล่ม น้องพลอยก็ยังได้เผยอีกว่า ส่วนตัวตนก็มองว่าการที่คุณแม่ออกมาโพสต์นั้น ไม่ใช่เรื่องผิด ถ้าสังคมจะโจมตีก็ขอโทษแทนคุณแม่ด้วย ซึ่งเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้น แล้วคุณแม่นำไปโพสต์นั่นก็คือเรื่องจริง แต่ยังไงคุณแม่ก็ไม่ผิด สังคมที่เข้าไปตัดสินเรื่องราวของพวกเขาก็ได้ส่งผลถึงลูกๆ เพราะตนก็เพิ่งจะเข้ามหาวิทยาลัย ตรงนี้ก็อาจจะทำให้ตนเข้ากับสังคมยาก อยากให้สังคมเข้าใจหัวอกผู้หญิงที่เป็นแม่ด้วย การที่สามีไปมีคนอื่น เป็นเรื่องปกติที่คุณแม่จะฟุ้งซ่าน ซึ่งก็อาจจะโพสต์อะไรไปแบบไม่คิดด้วยอารมณ์น้อยใจ ซึ่งโพสต์ดังกล่าวก็ได้ลบออกไปแล้ว ส่วนกับทางคุณพ่อเอง ตนก็เข้าใจสไตล์ผู้ชายก็มีความมากรัก ก่อนที่จะมีคุณแม่ ทางคุณพ่อก็เคยมีครอบครัวมาก่อน ยิ่งอยู่ในวงการก็ได้เจอคนมากหน้าหลายตา แต่มาจับได้จริงตอนที่เป็นข่าว ตนยอมรับว่ารับไม่ได้ เพราะทางคุณพ่อเคยบอกตนว่า วันนี้ที่มีได้เพราะคุณแม่ คุณพ่อกับคุณแม่สร้างมาด้วยกัน ยี่สิบ ปี ไม่ใช่คุณพ่อคนเดียว